ถ้าผมตายผมจะโทษคุณอีทาร์
ปีศาจอยู่แถวตรงกลางที่เดิมนั่นแหละ มันเดินวนลูปอยู่นั่นแหละ
อืม
แทสแทสอยู่ไหนแทส
ผมกำลัง speedrun อยู่เพราะด่านนี้
แทส
การเปิด
ผมเกลียดที่สุด
นี้ นี่
ไหนล่ะ
มาบอีมาเดบ
ตอนนี้
น่ากลัวมากครับพี่ โอ
ตอน้นี้แอบแอบในห้องก่อน
อันน่ะ
คุณนนท์ระวังนนท์
มีเครื่องหมายตกใจ
ฉันต้องปิดอ่ะ
มันมี entity
โยมที่
คุณนนท์มีดิ
ไหม
มันกำลังเดินไปหาคุณนนท์อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่
เอ๊ะ
ไหนอ่ะ
ไกลมากแต่ตอนนี้มันอยู่ไกลมาก
โบ ปิด เลยแล้ว
มีเวลาอยู่มีเวลานิดหน่อย
เอาเลยแล้ว
เนี่ย
อะไรบ้างครับเจเดอร์
มันเดิน ต้องวิ่งไหมต้องวิ่งไหม
กูตกใจหมดเลย
ไม่ต้องวิ่งมันกำลังมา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 
กูตกใจหมดเลยเอาสักหมัดกับกูมา
ที่เดิม
The storage room.
6354
ผมกลัวตายมากเลย
มัน โอเคไปไปไป
<laughs> 大丈夫でしょう。だって君、弱いもん。
คุณแทสดีกว่า ยังไงชั้นสอง เราลองไปไหนอ่ะ โอ้หน้ามืดโอ้ยหน้ามืด
Is a closed gate.
โอ้หน้ามืดโอ้
You will need
คุณหาทางมาชั้นสองนะ
ยหน้ามืด
Already have the code. I see.
ชั้นสอง วิ่งมากตัวหน้ามืด
อ่ะมึงพอร้องเพลงกูตายเยอะเกินไป
คุณอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง
ว้าวมาก
มันดูจากหัวใจเต้นเหรอ
ใช่ใช่หัวใจเต้นแล้วก็ได้นะ
ยอนเทชิไมโบ
แล้วแต่คุณอะแต่ว่าหัวใจเต้นมันจะมาต่อเมื่อมันอยู่ใกล้มากๆคือตอนนั้นถ้าหัวใจเต้นคือคุณ ทอเลต
มันขึ้นชั้นสองได้ไปเลยนะ
ตาย เอ้ยผมว่ากลัวเป็นนะเว้ย เอ้ยชนะแล้วเหรอ ต่อไปจะด่านอะไรเออมันจบไวจังอะด่านอะ
ลอง speedrun แล้วไม่งอย่างค้างเลย โอเค ตรงนี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงนี้แหละที่เหมือน The Mimic
เด็กไม่น่า โอ้ที่นี่ที่ไหนเฮ้ยอ๋อนี่เอาอะไรอ่ะ
มันเกิด
ทำไมไฟบั๊กไม่เปิดแม่ง
นี่แหละที่เหมือน The Mimic
เอ้ยอีหุ่นปัญญาอ่อนพวกนี้ดิสวัสดีครับไม่เห็นเหมือนเลยคุณโกหก Skibidi Toilet ของผมโยโยอีโอ้ยมันเหมือนในมันไม่เหมือนเลยที่แบบเป็นทหารแล้วต้องเอาลูกโทจิไปให้
โอเค ชั้นหนึ่งมีตัวหนึ่ง
หลบไป
ชั้นหนึ่งมีตัว เอ้ย ชั้นสองมีตัว
เอ้ ย
อยู่ตรงกลางทางเดิน เอ้ย ไม่ใช่ดิอยู่มุมนู้นเลยอ่ะ คุณลองไปหามันดิโคตรน่ารักเลย
อยากลองดูที่ได้
โคตรน่ารักเลย
ไม่เป็นไร
นั่นน่ะตัวเนี้ยโคตรน่ารักเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยนั่นน่ะคุณตัวนี้โคตรน่ารักเลย
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้น่ารักมาก
อืม
คุณลองเดินไปดิคุณลองเดินไปเองดิ
ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวนี้น่ารัก
เหี้ย
บอกแล้วน่ารักเห็นไหมน่ารัก
น่ารัก พ่อคุณสิ
น่ารัก
เอ้ยน่ารักบ้าอะไรวะมันเดินมาแล้วน่ะชิบหายแล้ววิ่ง
น่ารักจะตาย
ตัวนี้ก็เหมือนกันเหรอ
เนี่ย
คุณลองหัน
น่ารักอีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างหลังผมเหมือนกัน ใครก็ได้ช่วยมองมันดิ
มองอยู่มองอยู่นะ
ให้ผมแม่ตาย
น่าจะอันสุดท้ายได้แล้ว
ที่ผ ม
พระเจ้าแม่เจ้าลูก
ที่ผมเมตตาเฮ้ย
มานู่นแล้
ติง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 
ว
มีมรวมบอก